สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petty Pet Family นะคะ วันนี้ที่เห็นอยู่นะคะเป็นลูกหงส์หยกวันนี้เราจะมาดูทุกส่วนนะคะ รู้สึกว่าเขาจะอึแล้ว
Uh-oh.
นั่นไง นี่ค่ะ เรียบร้อย ให้ดูอึด้วยอ่ะนี่คือเอามาจากแม่เขานะคะ ให้ดูอึปกตินะคะสำหรับลูกนกที่แม่ป้อนนะจ๊ะเรามาดูส่วนของตานะคะ น้องจะเป็นนกหงส์หยกตาดำแน่นอนนะ ถ้าเป็นตาอย่างนี้ลืมตาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูตรงช่วงกระเพาะพัก กระเพาะพักของเขานะคะ เราก็จะเห็นว่าพ่อแม่เขาป้อน ส่วนตัวนี้เนี่ยพ่อแม่เขาป้อนเป็น millet แน่นอน เป็นเม็ดๆ ซึ่งถ้าพ่อแม่เขาป้อนดีมันจะไม่เป็น millet ที่เป็นเม็ดๆนะคะ มันจะไม่เห็น มันจะเป็นสีนวลๆเลย คือเขาต้องเคี้ยวให้ละเอียดอะค่ะ ลงไปย่อยให้ดี แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ น้องเขาก็จะย่อยได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในปากของแม่เขาจะมีเอนไซม์ช่วยย่อยนะ คราวนี้เรามาดูตรงช่วงของกระเพาะจริงๆลำไส้ของเขานะ ใครเห็น นี่ค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นนี่คือท่อลงมานี่นะคะ เป็นจุดสังเกตที่ดีมากเลยนะคะสำหรับการย่อยอาหารที่ดีของน้องนะคะ เพราะว่าน้องเขาจะย่อยจากตรงนี้ลงมานี่นะคะ แล้วก็มาออกตุ๊ดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดตรงนี้เราไม่เห็นมีสีอะไรเลยนะคะ มีสีเหมือนกับเขาเรียกอะไรลำไส้อะค่ะ คือไม่เห็นเป็นสีอะแปลว่าน้องอะเขาไม่ย่อยลงมาตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะไม่อึและเป็นอันตรายกับน้องเขามาก เนี่ยถ้าตัวไหนเป็นแบบนี้คือสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ส่วนตรงช่วงนี้บวมๆก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าปกตินะคะ ตรงนี้คือท้องเขา อันนี้คือเป็นที่พักนะคะ พักของอาหารนะ เขาจะย่อย เขาจะเก็บอาหารไว้ตรงนี้ แล้วก็จะค่อยๆย่อยลงมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมาอึตรงนี้ ส่วนนี้นะคะ นี่ยังไม่อยู่ในวัยของขนหนามนะ ขนยังไม่ขึ้นนะคะเอาละค่ะวันนี้นะก็พาเพื่อนๆมาดูนกหงส์หยกนะคะ เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะ